การการปฏิบัติธรรมนี้จำเป็นจะต้องมีครูมีอาจารย์มีคนคอยสอนคอยบอก คอยแก้ปัญหาให้กับเรา ถ้าเราปฏิบัติตามลำพังนี้โอกาสที่จะผิดพลาดโอกาสที่จะหลงทางนี้มันมีมาก เพราะเราไม่มีประสบการณ์ เหมือนกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ต่างๆนี้ท่านเคยหลงมาแล้วแล้วท่านค้น แล้วท่านก็ได้พบกับทางที่ไม่หลงแล้ว พอใครไปแต่ทางที่หลงท่านก็จะรู้ทันทีท่านก็จะบอกว่าอย่าไปทางนี้ ไปทางนี้แล้วก็จะไปไม่ถึงไหน ให้ย้อนกลับมาตรงนี้ให้กลับมาที่สติกลับมาที่การรักษาศีล กลับกลับมาจากที่การกลับมาที่ทำบุญทำทาน กลับมาที่การภาวนา ต้อง ต้องมีครูบาอาจารย์แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีครูบาอาจารย์มานั่งสมาธิคู่กับเรา อันนี้ไม่จำเป็น เวลานั่งสมาธิเรา ควรจะนั่งคนเดียวได้จะดีที่สุดเพราะจะได้ไม่มีอะไรมารบกวนใจเรามาให้เราต้องกังวล เวลาปฏิบัตินี้ปฏิบัติคนเดียวแต่เวลาไม่มีถ้าเวลาไม่เข้าใจอะไรหรือไม่รู้อะไรก็ต้องมีครูอาจารย์ คอยสอนคอยบอกคอยเล่าให้ฟัง มีครูบาอาจารย์นี้ท่านจะคอยสอนอยู่เรื่อยๆ เพราะใจเรามันชอบคิดไปในทางหลง แทนที่จะคิดว่าเกิดแล้วเป็นทุกข์ก็อย่าไปคิดว่าเกิดแล้วเป็นสุข เกิดแล้วจะได้ร่ำได้รวยจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ก็จะทำให้อยากเกิดไปเรื่อยๆ แต่ไม่เห็นว่าเกิดแล้วเดี๋ยวก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย สุขที่ได้ก็จะกลายเป็นความทุกข์ต่อไป แต่ถ้ามีครูอาจารย์นี่ท่านจะคอยเตือนคอยสอนอยู่เรื่อยๆอย่าประมาทอย่าลืมความตาย อย่าลืมความแก่อย่าลืมความเจ็บไข้ได้ป่วย ตอนนี้ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด วันดีคืนดีมันก็จะเป็นอะไรขึ้นมาก็ได้ งั้นตอนนี้มันยังไม่เป็นให้เรารีบขวนขวาย ปฏิบัติทำความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้